ข้ามาจากดวงดาวอันแสนไกลไม่ว่าจะเป็นความไวขนาดไหนความเร็วแสงของข้าจะไปถึงไม่ว่าจะเป็นคลิปแดงหรือคลิปฟ้าไม่กี่วินาทีเท่านั้นมันก็ได้ตายลงถ้าหากพรรคพวกเรามีภัยเราก็จะไปทันทีรอด้วยเราจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ได้เวลาฮีโร่ตอนนี้ฟอร์เรนกำลังไล่ลำอยู่มาหลอดเหรอนี่ไงความเร็วแสงเรียบร้อย มาหลอดบอกว่ารวยด้วยลุมว่ะ ขี่จักรยานไปฟ้องแม่เลยไปมาหลอดเฮ้ยตรงนั้นมีซิลซิลที่เหลือกำลังจะเหลือน้อยเราต้องจัดการด้วยความเร็วแสงเฮ้ย เรียบร้อยความเร็วแสงของเรานั้นแม้แต่ว่าซิลที่หายตัวได้ก็ยังตายเฮ้ยนั่นมันเจ้ามาหลอดอีกแล้วได้เวลาฮีโร่ เจ้ามาหลอดมันอยู่แค่เอื้อมขนาดนี้ไม่มีทางที่เจ้าจะหนีข้าไปได้หรอกนะ
ไม่มีทางหรอกเก่งจริงแกก็เข้ามา
นี่เจ้ามาหลอดนี่เจ้าบังอาจดูถูกความเร็วเหนือแสงของฉันยา
อ๋อ นี่ข้าคิดว่าข้าหนีมาแล้วนะเนี่ย
จากนั้นด้วยความเร็วเหนือแสงของเราเราก็ต้องกลับไปฟาร์มต่ออีกครั้งแต่ด้วยความที่เราเป็นฮีโร่ทำให้อลิสและแวนจอมเจ้าเล่ห์ของเราจะตายเพราะเทลเราต้องรีบเข้าไปช่วยรอด้วยฮีโร่เดอะแฟลชมาแล้วความเร็วเหนือแสงเมื่อฮีโร่อย่างเราเห็นท่าไม่ดีจะขึ้นวิ่งเข้าไปเปิด ulti เอ้ยเกือบตายทำให้กิลเดอร์สายดึงดูดต้องตายลงไปถึงแม้ชีวิตเขาจะวอดวายแต่ก็ช่วยอลิสไว้ได้ฝากไว้ก่อนชนะคิกซี่แสนสวยครั้งหน้าเธอไม่รอดแน่ เกิดมาแล้วด้วยความที่เราเป็นสายป่าก็ต้องมุ่งหน้าไปที่ buff ฟ้าทันทีทันใดนั้นเองเพื่อนเราได้บวกกันอีกแล้วอยู่ข้างบนมีเทลนำแก๊งมากับกิลเดอร์ไม่ทันละกิลเดอร์ได้เปิด ulti ออกมาแล้วเราต้องมุ่งหน้าไปหาเทลพร้อมกับเปิด ulti ทอร์นาโดลิชิงเรียบร้อยไปสองแต่ทว่าเราเหลือบไปเห็นยายคิกซี่จอมป่วนตัวเก่าที่กำลังไล่นารยาเพื่อนเราอย่างไม่สุดก็ได้วิ่งเข้าไปช่วยความเร็วแสงของเรานั้นทำให้ยายคิกซี่ตัวป่วนต้อง flicker หนีไปแต่เราไม่ยอมหรอกเรากินผลปีศาจแสงปิกะปิกะเข้าไปทำให้คิกซี่ตกใจและก็สะบัดออกมาว่า คิกซี่ถึงกับร้องเสียงหลงไปเลยเมื่อเจอความเร็วแสงของเราเข้าไปอันนะแต่ข้างบนเหมือนจำไม่จบพี่ซิวยังไม่ยอมตายฮีโร่อย่างเราก็ต้องไปเก็บงานตามระเบียบความเร็วแสงของเรายังไม่จบเพียงเท่านั้นความเป็นฮีโร่ได้พุ่งพล่านอยู่ในตัวเราได้วิ่งเข้าไปความเร็วแสงเปิด ulti ทอร์นาโดลิชิงตายไปสองตัวเป็นยังไงล่ะ เหตุการณ์ผ่านมานานจนเราเข้าสู่ช่วงท้ายเกมตอนนี้มีบวกกันอยู่ที่ตรงกลางคิกซี่ตัวน้อยตอนนี้เธอได้เวลาฮีโร่ซะแล้วเอ้าฮีโร่อย่างเราก็วืดเหมือนกันนั่นนี่ทำให้เราเปลี่ยนเป้าหมายโดยฉับพลันกลายเป็นเทลที่ต้องตายอย่างอนาถแต่ประชาติปางก่อนที่เราเคยฆ่าซิลไว้ทำให้ซิลกลับมาล้างแค้นเราในชาตินี้เมื่อการบวกครั้งสุดท้ายได้มาถึงทำให้ฮีโร่ที่เพิ่งเกิดใหม่อย่างเราต้องรีบไปช่วยความเป็นฮีโร่ของเรามันพุ่งพล่านไปหมดเราจะรีบเข้าไปช่วยโดยที่ไม่คิดชีวิตเป้าหมายของเราคือคิกซี่และเทลเทลได้ตายไปอย่างง่ายดายจนเหลือแต่คิกซี่คิกซี่เธอจะไปไหนอยู่ตรงนี้ก่อนอ่าถึงแม้ฉันจะตายแต่ทุกคนจะจดจำฉันไว้ในนามกับผมคือฮีโร่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยล่ะ